สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอก เราจะมาดูตั๊กแตนนะคะปลาทังก้า นี่ไงคะกำลัง ผุดขึ้นมานะคะเนี่ย โอ้โหอ้าวอึบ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  ขึ้นมาแล้วค่ะขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว อึบขึ้นได้หรือยัง ขึ้นได้แล้วนะคะเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าเบบี้น้อยนะคะกำลังขึ้น ตัวที่ขึ้นมาแล้วก็ อีกสักพักนะคะ ก็จะเป็นตัวสีดำ นี่ไงสองตัวเมื่อกี้ค่ะที่ออกมา ยังมีอะไรนะเขาเรียกว่า ครอบอยู่ กำลังสะบัดนะคะ เยื่อที่หุ้มนะคะ ไข่ นี่ไงนี่อีกตัวกำลังขึ้นมาอีกนะคะ นี่ถูกอากาศก็จะตัวใหญ่กว่าเดิมนะคะ ก็ประมาณนี้แหละตั๊กแตนนะคะ ที่มันขึ้นมาใหม่ๆ ก็จะเป็นตัวสีขาว นี่ อันนี้เป็นตัวสีดำโอ้ยหญ้าหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวจะได้ไปตัดหญ้าก่อน นี่นะคะ เยอะมาก นี่นะคะหญ้าหวานคุณแม่ก็เตรียมมาแล้วค่ะ โอ้โห เสียงนะคะ แค่ได้กลิ่นหญ้านะคะ ทุกคน นี่นะคะป้าแยงเอาอะไรมาให้
ถ้าตัวไข่ได้น้อยๆก็ใช่แล้วล่ะ
ป้าด โหปลาน้ำแห้งเนาะ
โอ้ลูกชายเอามาเมื่อคืน
โอ้ปลาซิวอ้าวนะคะ ทุกคนป้าขอบคุณค่ะ
อบกิน ก็ไม่ได้อันกินยักเรากินเพราะรู้ยังมาเทศ
เนาะร้อนกินอะไรก็รู้สึกว่า
พอแซมเอามาไฟมาผัดเอามาน้อยเลย
อ๋อหมดแล้วบ่
โอ้เราเอาอันห้อยหวานอยู่แล้วชิมมึงเลย เอายาวไปชื่อนู่น
นี่นะคะ FC รู้เลยนะคะว่าเราเอาหญ้าวางปุ๊บเห็นไหมจะมาเรื่อยๆ
โอ้ยมายาวๆมันจักแท้
ป๊อ ดเหมือนมันเจออะไรเนาะมันมีกลิ่นหญ้าหวานนะคะ
โอ้มันจักเลย
ก็จะพากันวิ่งมาลุมเลย
มันจักแท้
รู้นะคะรู้มาก
น้อยๆค่ะ
โอ้โหแต่โคบๆมาละ
หลาย นี่มันเยอะนี่เจ้าน้อยเนาะ
นี่ตัวที่มันอ่อนๆนะคุณป้านี่อยู่ในกล่องนี่เห็นไหมนี่มันจะเป็นขาว
โอ้
ๆออกใหม่ๆจะเป็นขาวๆแบบนี้แหละ
โอ
แล้วก็จะเป็นตัวสีดำ
้ มันไม่ทันแข็งแรงเนาะ
ยังไม่แข็งแรง
ถ้ามันแข็งแรงมันก็โดดออก
ใช่อันนี้กำลังออกมาจากไข่ใหม่ๆ
นู่นไปกินหญ้าแล้วนู่นเต็มเลยกู
โอ้ยฝั่งนี้ก็มาเรื่อยๆนู่นจะมาหมดนั่นแหละ
อ๋อ มันกิน
มันมีกลิ่นหญ้า
จากธรรมชาติของมันเนาะเห็นไหม
ใช่สัญชาตญาณเนาะ
สัญชาตญาณของตัวของมัน
ป๊า ดมาแล้วค่ะพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ก็เอาเขากิน
มากินหญ้าให้อิ่มนะ ถ้ามันโตนะแป๊บเดียวละคุณป้าเอาให้นะ
เอา เอาไปวางทางนู้นด้วย
ก็แย่งกันล่ะ อยู่ไหนมันก็มาหมดได
อืม
ลุมแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย
ตัวขาวๆก็ได้นะเฮ้ย มันไต่
นี่นะคะก็จะมาลุมหญ้าตรงนี้นะคะ โอ้ยเสียงมาจอกๆเนาะ
อืม ไม่จากเธอเห็นนะโอ้
รู้เถอะเด้อ
ย
นี่ไง
เมืองเนยไม่ออฟนี่มันติดแล้วนี่ไม่กินข้าวเดียวระเบิดแล้วนี่
ใช่ กัดแป๊บเดียวก็เหลือแต่กลาง
โอ้เราจะก้างแข็งนะคุณ
ต่อไปสวนหญ้าก็เกิดประโยชน์แล้วคราวนี้
โอ้หดน้ำมัน
นี่นะคะโอ้ยนี่ มาแทะกันใหญ่เลยค่ะทุกคน ดูใกล้ๆนะคะนี่ไง แย่งกันแล้วหญ้าเยอะแยะหญ้าเยอะแยะไม่ต้องแย่งกัน ก็เริ่มนะคะมีตัวลายๆแล้วเนี่ย ป๊อดกำทั้งใบเลยนะคะนู่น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  เดี๋ยวจะให้ FC ดู ความน่ารักของตั๊กแตนนะคะนี่เขาก็จะมาเรื่อยๆนะคะ ป๊อด คึกคักกันใหญ่เลยค่ะมาแย่งกินหญ้ากันละ เดี๋ยวไปเกี่ยวให้ไหมหญ้ายังเหลืออีกเยอะเลยเพราะว่าเราให้น้ำทุกวันนะคะหญ้า โอ้โหโอ้โหสนุกสนานกันเลย นี่นะคะเอเลี่ยนก็ไปด้วยไปไหนไปกันนะคะ หนูไปตัดที่ไหนลูกเมื่อวาน บ้านอะไร ตัดผม จันเพนโอ้ทรงอะไรเนี่ยกระโปะครอบบ่ <laughs> ไปไปไป นี่นะคะเดี๋ยวเราไปกัน นี่นะคะกระท่อมน้อยกอยใจแอดชิดมาอยู่บ่น้องแอดชิดกับน้องต้นอ้อ อ๋อเขาเรียกว่าโซลาร์เซลล์ยังไม่ได้เอาไปชาร์จไว้เดี๋ยวจะชาร์จไว้อยู่ จะรอลุ้นนะคะปีนี้ว่าจะได้กินไหมนะคะอันนี้เป็นมะม่วง ก็ต้นสูงอยู่เป็นแล้วค่ะ2ต้นนะคะ แต่ว่าไม่รู้พันธุ์อะไรนะลืมแล้วตอนที่เราซื้อก็เห็นอยู่ป้ายนะคะ แต่มะม่วงมันต้นเล็กนี่ ก็ น่าจะเป็นอีกแล้วมั้งนี่ค่ะนี่ เป็นดอกอีกแล้วนะคะเป็นแล้ว กินไปหมดแล้ว1ปานนะคะก็จะขึ้นอีกรอบ นี่ เดี๋ยวเราไปดูมันสำปะหลังนะคะ เมื่อวานนี้เราก็มาลดกันแต่วันนี้จะลองทำสปริงเกอร์ลองดูนะคะว่าจะได้ผลไหมนะคะ อันนี้เราให้น้ำไปก็ รู้สึกว่าดีขึ้นนะคะเห็นไหมเขียวๆนะ ต่างกันเลยที่อันไม่ได้ใส่น้ำนะคะอันนี้ก็จะรอ ก็คิดว่าฝนน่าจะตกมาก็รอดนะคะอันนี้ที่เราให้น้ำไปรอบก่อน นี่นะคะ ดอกมะขาม โอ้โห อันนี้เป็นมะขามเปรี้ยวนะคะ ดกมากเลยนะคะ นี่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  โอ้ ดก ดกจริงๆ มะขามฝักโต เปรี้ยวมากนะคะ อันนี้ นี่นะคะ มาดู ผักหวาน เพราะว่าเห็น คุณลุงนะคะ เก็บไปเมื่อ2 วันนะคะ แต่ว่าขึ้นมาอีกแล้วค่ะ เห็นไหมนี่ ยิ่งเก็บยิ่งขึ้นนะคะ นี่กำลังแตกตาใหม่ เดี๋ยวอีก3 วันก็มาดูอีกทีก็โอ้โห เยอะมากเลยแหละ แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยจะอ่อนเท่าไหร่นะคะ มันจะเป็นแบบ แข็งๆนะคะ เพราะว่ามันแดดร้อน นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นการทดสอบทดลองนะคะ เดี๋ยวจะทำดูว่าจะได้ผลไหมนะคะ แล้วเราก็ค่อยยกไปที่อื่น ถ้าสมมติอันนี้ทั่วนะคะ ก็จะยกไปนู่น ตอนนี้พ่อนิ่มกำลัง ทำหลักนะคะ ประจำไว้แต่ละช่วงนะคะ เอเลี่ยนไปไหนน้องอัน วางไว้ลูกวางไป นั่นแหละ จะสุดไหมเนี่ย ไม่สุดก็ถึงตรงไหนก็ตรงนั้น น่าจะสุดอยู่ นั่นแหละ เดี๋ยวเราทดสอบตอนที่น้ำมาว่าจะแรงหรือเปล่า เราก็จะปิดหมดนะคะ ด้านหน้าก็จะไม่ให้ไปให้มาเฉพาะตรงสวนมันนี่แหละ ภัยแล้ง นู่นนะคะ เอเลี่ยน เห็นไหมทุกคน ไม่รู้ไปไหนมานะนั่น ลิ้นห้อยเชียว ไปแล้วนะคะ สามพ่อลูก ลองต่อดูนะคะว่าจะสำเร็จไหมนะคะ ก็รอน้ำมาตอนสายๆ อันนี้เราต่อระบบน้ำไว้รอนะคะ นี่นะคะ ลูกๆก็มาช่วยนะคะ พ่อ ทำงานแต่เช้าถ้าสายมามันก็แดดนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ซื้อท่อ PVC นะคะ ให้ เดี๋ยวเราก็จะลองทดสอบดูค่ะนะคะ ว่าจะโอเคหรือเปล่านะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่ตามดูคลิปย้อนหลังให้ช่องแม่ออฟกกอกนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ ว่าจะสำเร็จหรือเปล่าค่ะ ก็ขอสวัสดีค่ะ